เราไม่ใช่เห็นไรในนี้
เดี๋ยวนี้เรื่องเราด้วยเลยไว้ตั้น
โอ้ยตาเรายกเลยตู้คนกับกัน
โอ้ยยอดเบาเดี๋ยวเลยโอ้โหมาดู
โอ้ย
เอามาแป๊บก่อนบินก่อนดีดิ
โอ้ยยกมีว่า ปิกไม่ตั้นเลยเรา ลำปิกอักมาเลย บินก้าวได้ดุงเลย
โอ้ย
ยอดนั่นคนบินหรือว่ายอดเบือกยอดไม้
ข้างบนไม่แดงอยู่นะ
แล้วเราไปโยลังโรคไว้ว่าลูก
ดันโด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 
รันกี่กราดนี่แหละ
ถ้าความจริงนะโอ้ยเป็ดต้องโวยอะไรไม่ได้
ไม่ใช่ตู้เหล็กแม็กเลย
เรามาได้เลย การหมดมาเลยแล้วทำเรื่องดีๆกันนะปีบินก็เออตั้งเดียว
เดี๋ยวนี่เป็นไรลำนกเลยเดี๋ยว แค่เป็นละมั้ง
เนี่ยเห็นไหมวะ ไม่เห็นไรเลยในนี้
จะหนาวลูกพี่จะหนาว
ไม่ตันไม่หรอกไหนไม่ตันเนอะ
เดี๋ยวปนกันเล่น
อย่าเจ๊
ไม่เราดู
ตำน้อยตำน้อย
ไปไม่เห็น ตามอีกตามอีกไอ้นู้นเจ้าต้นไม้ตอนนั้นเลยไม่เป็นไรตามอีก
โยนแบบนี้เลย
ต้นไม้ไม่เป็นไรต้นไม้
ไม่เป็นไร
ครับ
โอมลงจากกวนนี่นะมันเจอกันเลย
นกไหลลำเลยไอ้นี่
เลิกแล้ว เลิกแล้วค่ะ
ที่ผมเอาไปเม็ดเลยนะต่างรีบต่างแบตต่างได้นะ
ใจสั้น
ว้าย
เลิกแล้วค่ะ
ไปตามเรื่องเลิกแล้วก็
มันแป๊บเดียวตึงกันตึงเอาไม่อยู่
นี่ไอ้นี่เปิดบ้านคือจบนี่ จับกลางเลย
อะไรผมพูดทีเดียวก็ดุ้มเลย
ไม่ต้องเอาเลย
ไม่มุนอะไรเยอะมุนอะไรไม่ต้องมุนเดียว
เอาก็เวลขึ้นมายิกเลยนี่ต้องเจ็บ
ชั่วโมงชั่วโมงกูเร็วเดี๋ยว หนึ่งนี้แต่ว่าน่าบอกคือหนึ่ง
ลักษณะ
มันมีคำว่าสิ่งใจว่าสิ่ง
เอาไม่ต้องเช็คแหละรู้แล้วต้องเขียนอะไร
รู้แล้วก็มาเจ็บมัน
ไม่ถึงว่า
ขนาดจอดอะไร
เอ้ยเอ้ย
ฮะ พวกฟันก็ไม่ถึงบอกเรียกก็มีอยู่แล้ว
บ้านเรียนนะ
โอ้เนาะถือว่าเนาะ
เนี่ยใจเย็น
ลงไงด้วยเต้